ถ้าจะพูดถึงนักร้องลูกทุ่งนะคะ แน่นอนว่าสองสาวพี่น้องนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งที่กำลังมาแรงในขณะนี้ค่ะสำหรับสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแล้วก็น้องลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอ โดยเฉพาะเพลงสร้างชื่ออย่างเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเพลงนี้เนี่ยเพลงเดียวมียอดวิวถล่มทลายจนทำให้เพลงนี้แหละน่าจะเป็นเพลงสร้างชื่อนะคะ ในวงการเพลงลูกทุ่งให้กับสองสาวในปัจจุบันค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าครอบครัวนี้ก็มีโมเมนต์น่ารักอบอุ่นมาให้ได้รับชมกันอยู่เสมอเลยนะคะ โดยเฉพาะโมเมนต์ก่อนหน้านี้ค่ะ ที่ทางสาวเจนนี่เนี่ยได้มีการไปเซอร์ไพรส์น้องสาวที่ได้เรียนจบนะคะม หก เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเจนนี่เองเธอก็ได้โพสต์นะคะ ในขณะนั้นว่ายินดีด้วยนะลิลลี่คนเก่ง เรียนจบม หก แล้วเย่เย่เย่รักแล้วก็ภูมิใจในตัวน้องเสมอ ต่อจากนี้ก็คือเข้าสู่วัยรุ่นเต็มตัวแล้ว ใช้ชีวิตให้สนุกแล้วก็เรียนรู้ไปกับมันนะ พี่เนี่ยจะคอยให้คำปรึกษาแล้วก็คอย support น้องเสมอ แล้วก็รักตลอดไปรักมากๆเลย ซึ่งจะเห็นว่าสาวเจนนี่เนี่ยเขาจะคอย support น้องสาวเสมอเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ น้องลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอก็เติบโตไปอีกหนึ่งขั้นแล้วนะคะ เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยแล้วนะคะ เป็นน้องปีหนึ่งเป็นเฟรชชี่แล้ว แน่นอนค่ะว่าสาวเจนนี่พี่สาวคนสวยเนี่ยก็มีการมาแสดงความยินดีกับน้อง แล้วก็มีการโพสต์ข้อความ support น้องอยู่เสมอนะคะ ซึ่งเจนนี่เนี่ยเธอก็บอกว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของบ้านได้หมดถ้าสดชื่น ถึงจะทำงานไปเรียนไปอย่างน้อยตอนนี้ก็ส่งเด็กๆขึ้นปีหนึ่งระดับมหาลัยแล้วดีใจกับน้องๆทั้งสามคนด้วย ตั้งใจเรียนนะทุกคน รอมอบดอกไม้ในวันรับปริญญานะขณะที่ลิลลี่เองนะคะ ก็ออกมาโพสต์ข้อความแล้วก็ระบุว่าเป็นน้องปีหนึ่งแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เป็นน้องปีหนึ่งแล้วอยู่ในวัยมหาลัยแล้วนะคะ ก็เติบโตไปอีกหนึ่งขั้นนะคะ แล้วก็เชื่อว่าน้องจะเติบโตไปในทิศทางที่ดีมีผลงานให้กับแฟนๆเนี่ยได้รับชมกันอีกแน่นอนค่ะ